มามี coming ไป มี coming ครับ มาดูหิ่งห้อย ออกมาดูหิ่งห้อยตอนกลางคืนกัน หิ่งห้อย ดอกไม้บ้านเรา เห็นไหมครับ เห็นหิ่งหูเต็มเลย น้องเคลระวัง ระวังนะ
Ooh.
โอ้จะเห็นกันไหมนะ เห็นไหม โอ้ chipmunk make new home right here.
Wow, they're right in the grass now.
Yeah. ปิ๊บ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 ใครเห็นมั่งปิ๊บปิ๊บปิ๊บ
Kelvina, come on, go get 'em.
น้องเคลเห็นไหมลูก <laughs> เด้โอ้ เต็มเลยใช่ไหมกระพริบกระพริบกระพริบมีใครเห็นมั่งหิ่งห้อย หิ่งห้อยใช่ไหมลูกเขาเรียกว่าหิ่งห้อย เออ
Oh, they're all over.
ขยับขาหน่อยลูก เออ หิ่งห้อยใช่ไหมน้องเคลขยับขาหน่อยลูก เดี๋ยวแมงกัด เดี๋ยวยุงกัด เออ มาทางนี้นี่ มาดูนี่ มันตรงไหนดีนี่ หิ่งห้อยดู นี่ไง นี่ไง มาอยู่ตรงหน้าเราเลย On your slide. More. อ้าว When we come closer there. โอ้ย
Firefly.
โอ้ย and the bug เอ้ย and the mosquito. Okay, come on.
Okay, let's get in the back.
ไปไปยุงยุงยุงขยับขา น้องเคียวขยับขาหน่อยลูก ไปเดี๋ยวยุงกัดไป ไป เดินออก เดินออกครับ เดี๋ยวยุงกัดนะ พี่ตัง <laughs> น้องเคียวมา You don't let them bite.
Look, there's more in the front.
Oh yeah, you're right. Actually น้องเคียวมาดู เร็วๆไป
Come on, come on. See them.
Yeah. <laughs> โอ้โอ้ใจเย็นลูก
Wow. Up.
ใจเย็น
Oh, right in front of your face.
ค่อยๆ เออ <laughs> เด้โอเค ไป
Look, there's more over by the door. <laughs>
<laughs> Inside the house. <laughs> เห็นไหม
Oh, there's a bunch up here.
เออ หน้าบ้านก็มีนะ ค่อยๆ กระพริบกระพริบ
Let's see if there's some inside. I think they're inside the house. Come on, let's go.
Yeah.
In the basement.
อยู่ข้างในแน่ๆเลยลูก <laughs> หิ่งห้อยอยู่ในบ้าน
<laughs> On the sofa. <laughs>
เย้ Good job.
Where are they? Do you see them?
เห็นไหม เห็นหิ่งห้อยไหม
Oh.
หิ่งห้อยอยู่ในบ้านใช่ไหม <laughs> โดนหลอกแล้ว หลอกให้เข้าบ้าน โอเค ถอดรองเท้าลูก ลงมา
Yay!
แม่ลงไปข้างล่างนะ
All right.
เคียวครับแม่ลงไปข้างล่าง
I'm going to go check and see if there's any in the cake.
โอ้ You didn't get it yet.
I bet they're in the cake. No.
โอเค แม่ลงข้างล่างนะลูก
Inside.
ลงมาไหม
In the cake.
เอา
I'll go.
ไปละสองพ่อลูก สามพ่อลูกพี่ตังด้วยเข้าครัวแล้วเอาแม่เข้าด้วยถ้างั้นทำอะไร กินอะไรครับ อ้าว